ปัง
ดูใส่ตูดเข้า สิ่งคะ
จะให้ทำอะไรไหม เดี๋ยวจะหางสิงโตไข่ทอดอักเสบแล้วครับผม ยังโค้งอยู่ครับ แม่กระดิกหางได้ปิ๊บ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  เอาละเอาละ เธอถูกปากจ้ะ
สิงโตคุกเข่าค่ะ สิงโตเป็นท่าจบเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
เออประมาณนี้
สิงโตคุกเข่างั้นเพลงมาฉันกำลังขอรอเดี๋ยว โอ้ยืนขึ้นดูก่อนเลย น้องตุ๊กตาลูกเทพระวังลูก ใครครับใครเล่นมุกเมื่อกี้ใคร อย่าเพิ่งรู้สิเราอย่าเพิ่งรู้สิ เราทำเป็นไม่รู้ก่อน ไม่รู้ ดูจากขาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ดูไล่ขึ้นมาจากขาได้หนึ่งปุ๊บนั่นแน่ พอเห็นขนาดปุ๊บเรารู้เลยนะครับผมนะฮะ ขนาดขาขนาดท่อนขา ครับผม ออกกันครับออกกันอาจจะเป็นบิ๊กกันด้วยนะครับผมนะฮะ
พร้อมค่ะ
เปลี่ยนฝั่งก็ได้ นี่ขนาดเกิดมาเตี้ยแล้วนะยังบังกล้องเหรอ นั่นไง โดด ครับผมนะ พอคัดปั๊บนะครับผมเสียงพวกไม่ตามมา จ๋า นี่หนูยืนจนจะสุดขอบโลกแล้วยังบังอยู่นะเนี่ย เอ๊ะดีเจอ ครับผมครับผมดีครับผม ครับผมนะฮะ น่าจะมีอีกสักเทคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็กิ้วก้าวเหมือนเรายังไม่ดูโชว์มาก่อนนะครับผมนะฮะ แฟนคลับทุกท่านสุดยอดมากครับเดี๋ยวเสร็จจากรายการนี้ผมจะ มอบรางวัลตุ๊กตาทองให้กับพวกเรานะครับผมนะฮะ ตอนนี้หลายคนเริ่มสวนผมแล้วนะครับว่าพี่แบงค์ครับมึงจะเดินทำไมคะ <laughs> คนอยู่นิ่งไม่ได้เลยครับผม โอ้กฎระเบียบที่เราตั้งไว้นะครับโดนทลายหมดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ ถ่ายแต่อย่าเพิ่งเอาไปลงโซเชียลนะครับ อย่าเพิ่งไปลงอะไรอย่าเพิ่งไปบอกใครนะเราเก็บไว้ตื่นเต้นพร้อมกันทีเดียวนะ ใครลงโซเชียลบ้านบึ้มนะครับ น่ากลัวชิบเป่ง ทำไมเราไม่ถ่ายกันไอเดียแล้วก็ไปแชร์กันในเพจครับผม เอ๊ะ
เดี๋ยวขอเพลงนี้อีกทีนึงนะจ๊ะ5 4 3 2พี่ไก่ไปได้เลยนะ ไม่พูดแล้ว
ต้องรังสิตอยู่ถึงกี่โมงลูก เที่ยงคืนใช่ไหมลูก
วันนี้เราจะมาแจกปีเสียนะคะ จากหมอช้าง
ไม่ใช่หมอช้างคุณโดมนี่คุณโดม เออ พูดซะให้เรานึกถึงเลย
แถวหน้านี่หัวเราะเกินราคามากเลยนะครับ
ครับผม
เออมีคนอย่างนี้บ้าง
ใช่ใช่
ยืน แก้มโดม
ไม่ทำหน้าไม่นี่
ยืนโดมแก้ม
ขำไม่อะไร
อ๋อ มันต้องเข้าที่กว้าง โดมแก้มกันตั้มนะ ค่ะ พูดให้ประโยคสุดท้ายทีนึง
ซิงเจียอยู่อีได้ค่ะ
โอ้เสียงดังเนาะ เก็บกล้องนะจ๊ะ
เก็บกล้องครับคุณ โอ้ครับช่วงนี้ครับก่อนที่ยกกล้องขึ้นมาอย่าตกครับ
ขอบคุณครับ ก็ตกนะฮะ
สิงโตยังอยู่ เสียงปรบมือให้สิงโตจากคณะของพี่วันทีนี้ครับผม แล้ว อันนี้ก็รัวแบบ
แม่ถ่ายรูป
ชัตเตอร์ เปิดไฟถ่ายรูปหน่อยครับ
อะไรนะ
สี่คนลองถอยไปที่กระดานแผ่นที่สามเลย
ลองถอยนะครับลองถอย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  ครับตกใจตื่นเลย ครับผมเท้าใช่ไหม ลองถอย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 
ครับ
ใช่มันอยากได้ไง
นี่ไงแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายแบบแป๊บนึง พี่สิงโตมาอยู่ข้างหน้าน้องๆเลยก็ได้ค่ะ เราย่อลงนิดนึงได้ไหมคะ แกะ
ไปเถอะ
อ่ะสี่คนมา
เออป้าไม่ต้องมาสนใจผมหรอก ป้าก็ถ่ายไปให้มันสวยๆงามๆของป้า
หนึ่งสองพี่โดมชิดพี่กัน แป๊บโอ้ย
ครับ เมย์อยู่
สิงโตกดหน้าลงนิดนึงได้ไหมคะโอเคค่ะ ขอบคุณพี่แก้ม ขอสิงโตตัวที่พี่ตั้มกับพี่กัน
ของหัวสิงโต
สีฟ้าเมื่อกี้ค่ะ
ของหัวฟ้า
ขอยืมหัวฟ้าเมื่อกี้นะคะ
อ่ะพี่กันพี่ตั้ม และพี่แก้มพี่โดมประกบซ้ายขวาใช่ไหมคะ พี่โดมต้องอยู่ใกล้พี่แก้มแล้วล่ะไม่งั้นหาย ขอโทษนะคะขอโทษข้างหลังนะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง นะ เรียบร้อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สีโพดำไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ
ส่วนเราก็นั่งอยู่ข้างในก่อนนะครับผมพักผ่อนข้างในนะครับมันร้อนนะครับผม
ขอบคุณคณะสิงโตค่ะเสียงปรบมือด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กันไม่เห็นหน้า ตั้มไปชิดพี่กัน
แหมเราดูสินะ
1900 1900
เก็บกล้องค่ะ
ดีดีไว้กำลังว่าพวกเรากำลังพลิ้วกำลังพลิ้วฟังเพลงเพราะพลิ้วพลิ้ว ยกกล้องถ่ายรูปพลิ้ว
พร้อมถ่ายครับ
นะ ดูน้องกันนะครับผมเดี๋ยวตอนถ่ายรายการแล้วรบกวนเอามือถือลงนะไอ้เอากล้องลงนะครับ บ้านกันบ้านกันรักใคร แล้วแต่ ทำไมดูเงียบๆวะ เราอย่างเต็มโอ้ยเจริญว่ะ นะครับ อีกฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ ชีวิตมีแต่คนรักเหลือเกิน วาง แล้วตอนถ่ายรายการเหมือนเดิมนะครับพวกเราอย่าลืมนะแฟนคลับทุกท่านครับผมทุกบ้านนะครับพอเทปนับปุ๊บลดกล้องลงทันทีนะจ๊ะ ช่วยกันปรบไม้ปรบมือในวันนี้เราก็ เมื่อกี้เราปาร์ตี้โฟมกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ได้กินเลย ไอ้จากไหนน้องจากมอรังสิตปะเนี่ย เอาไม่ใช่เหรอโอเคครับ เรานั่งลงกันแล้วจำไว้นะจ๊ะสิ อันโดมไปถ่ายรูป PR หรือว่าอะไรครับทำไมไปสักไกลขนาดนั้น ใช่ทุกอย่างดู soft เป็นพาสเทล
อ๋อไม่เกินนี้เหรอ มานี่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 
น้องวอลังสิตนะลูกถ้าพี่ว่างพี่จะเดินไปเลคเชอร์ให้ใกล้ๆนะลูกนะ โดยเฉพาะน้องผู้หญิงไม่ใช่สิเราไม่ได้เป็นคนทะลึ่งขนาดนั้นจริงๆคือพี่ทำหลายรายการมาก เยอะมากเลยทำอย่างเช่นรายการกระจกหกด้านนะครับเราพูดผิด เดี๋ยว ใครที่ทำเพลงกระจกหกด้านได้โคตรแก่เลยนะจริงๆ น้ำเพลงกับเพลงเป็นน้ำเพลง นี่คือมาถ่ายรูปน้องหรือว่าเป็นปาปารัสซี่นะครับเนี่ย กล้องแต่ละคนที่แบบ โอเคหนุ่มหนากันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวเข้าสู่รายการเก็บมือถือเก็บกล้องนะครับผม ช่วยกันปรบไม้ปรบมือเสียงดังๆนะครับผมกรี๊ดกราดได้เด็กๆน้องๆมอลังสิตกรี๊ดกราดได้ลูก พี่มั่นใจว่าพวกเราทำได้เสียงดังกันทุกคน
ตอนที่นางก้มมันแบบอ้าวมันหายไปไหนวะ นางทำท่าเราต้องกดด้วย
อีกนะคะอีกตอนที่แก้มเข้าคอนเสิร์ตอีกทีนะคะ
บรรยากาศดูสงบร่มเย็นมาก
โอเคค่ะเบรกหนึ่งค่ะ
เบรก
จับใหญ่
เปิดรายการจับใหญ่
ไม่มีแท่นค่ะต่อด้วยคิดฮอดนะคะ
บรรยากาศสลึมสลือมากพวกเรา เจอเพลงช้าไปหลังกินข้าว รักเธอยังไม่กล้า นะ ใค ใหญ่ขยายขยาย นะ รู้ไหมนะไข่ ส่วนแฟนคลับพวกเรานะครับพยายามดึงเสียงกลับมานะครับตอนนี้เสียงเราไปกับไก่ทอดและข้าวกล่องแล้วนะครับผมนะฮะ อากาศสบายๆนะบ่ายๆด้วยนะ ครับผมนะฮะ เดี๋ยวพี่ๆฝ่ายเสียงผมซื้อไมค์ตัวนี้ต่อแล้วกัน เดี๋ยว พูดนะครับ มีเซเลบมานั่งดูอยู่ด้วยนะครับผมนะฮะ แต่งตัวเป็นเซเลบเชียว สวัสดีครับแม่ชีสันสนี จ้าเอ๋ อันตรายมากคนนี้เดินผ่านต้องติดกล้องทุกคนแน่ๆวันนี้อันตรายมาก ใครพกระเบิดเข้ามาครับ อย่าลืมนะแฟนคลับทุกคนนะครับวันนี้เราเข้าไปสู่เบรกช่วงแรกๆของรายการเพราะฉะนั้นเสียงดังๆนะครับสนุกสนานให้เต็มที่ปลุกตัวเองให้ตื่น
โอ้โหตั้มนี่ตั้มพอๆกับตังเลยนะ ตังพุ่งจัดเลย ไม่มีอะอยู่ข้างนอกอะหนูคัดจมูกเหรอลูก คัดจมูกเหรอ กุ้งกุ้ง กุ้ง ของป้าแดง แย่งป้าแดงมาจาก HWD เอาป้าเนียน ไปสามแต่ต้องไปสาม ป้าคน แต่ต้องไปสาม สอง
แต่ชนเพลงคิดฮอดแต่ก่อนไม่ได้
โบนันซ่าก็ได้
ปัด standby จ้ะ
หลายคนถามว่าน้องๆเราเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเดี๋ยวเอาอีกรอบนะตั้ม แล้วให้ผมไม่รู้ไม่ เออ นะโอ้บังอยู่แล้ว ชอบมาก เมื่อกี้มองมาจากภาพในมอนิเตอร์ข้างบนมองไปนึกว่าเด็ก16 17อยู่ข้างล่างเสียงดีมากวัยรุ่นมาก นี่ถ้าเกิดไม่ขึ้นนี่คงโดดไปแล้วใช่ไหม โดดกันไม่ได้เกรงใจไขข้อเลยนะ ดีดีดี
ค่ะเดี๋ยว5 4 3 2ก็คือโพสก็คือจบแถวใหญ่เนาะเราก็แบบว่าคิดถึงกันไหม5 4 3 2ตบมือนะคะเหมือน
ผ่านนะ แก้มคิดพี่กันหน่อย ตามตาม สอง นาเอค่ะ นาเอค่ะแป๊บนึงค่ะ หนึ่งสองสาม ขอโชว์ความอลังการค่ะ แก้มบิดตัวขึ้นมา ตามตามโอเค หนึ่งสอง แก้มบิดตัวกลับมา เออ